นี่ถ้าเบรกสามตัวนะเพื่อนนะถ้าเบรกสามตัวสวยเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับเพื่อนๆปิดจ็อบได้สวยเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องขุนช้าง ชาแนลวันนี้เช่นเคย วันนี้ก็มาเจอกันในเกม Fortune Ox นะเพื่อนวัวแห่งโชคลาภนะ อ่ะก่อนจะรับชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้จักหรือพูดคุยสอบถามอะไรเกี่ยวกับผมหรือว่าเกมที่ผมเล่นผมก็ขอฝากเพจ Facebook ของผมไว้ด้วยนะครับ อ่ะเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ อ่าวันนี้มาขอลองเจ้าวัวหน่อยละกันอ่าเป็นเกมที่ผมเคยเล่นมันผ่านนะแต่ยังไม่เคยลองเล่นจริงๆจังๆเลยนะ อ่ะ ไม่รู้ว่าจะเดือดหรือเปล่าครับขอเปิดไปที่เบสห้าสิบลองที่สักสามสิบหมุนก่อนละกัน จะเดือดหรือเปล่า จะมีแค่สามช่องนะเพื่อนนะอ่า ผมเลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะอุ้ยสวยมาถึงก็โดนเลยครับมาถึงก็โดนเลยครับเพื่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อย มาถึงก็โดนเลยเพื่อนถือว่าเดือดเลยนะมีทุนมาประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะวันนี้มาดูกันว่า จบคลิปเราจะบวกหรือว่าจะลบเท่าไหร่นะเพื่อนนะ อ่ะขอเดือดๆหน่อยขอเดือดๆหน่อยอ้าวยังไงฮึบฮึบฮึบโอ้โหทำท่าทำทางนะพาเสี่ยวเลยนะ ฮึบ สวยๆหน่อยสวยๆหน่อยเพื่อนอย่าบอกว่าแตกมาทีเดียวนะไม่เอานะ อ้าวได้วายยังไงสะสมไป ฮึบ หืม อย่างเงียบนานได้ไหมอ้าวยังไงโดดเฉย หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะยังไง ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ขอหนักๆได้ไหมต้องลงแล้ว โอ้โหสวยงาม หมายพันสองห้าสิบนะถือว่าเดือดเลยนะเพื่อนนะถือว่าเดือดเลยนะ อือหือเอาแล้ว อ่าตอนนี้ก็กำไรแล้วนะเพิ่งไม่กี่หมุนเราก็ได้กำไรแล้วนะเพื่อนนะ อ่ะไปกันต่อเลย รากไป ฮึบอ๋อได้วายสามตัวมาอีกร้อยสิบห้าแจ่มเลยเพื่อน เฮ้ย เอาขอหน่อยขอสวยดอกนี้เท่าไหร่โอ้โหห้าร้อยหรือเปล่าเมื่อกี้ห้าร้อยหรือเปล่ามาอย่างเร็วนะเพื่อน ฮึบ ไปต่ออ้าวได้วาย ฮึบ ลงหน่อยโดดหน่อยวายลงมาหน่อย สวย อ่ะไปสามสิบหมุนแล้วกันไปสามสิบหมุนแล้วกัน อ่า ถือว่าโอเคเลยนะเพื่อนถือว่าโอเคเลยนะ แตกดอกพันมาสองรอบแล้วนะอ่า ฮึบยังไงต่อ โอ้โห เปิดหัวมาสวยๆหลังๆมาชักนิ่งหรือว่ายังไงอ้าวได้ห้าสิบ หลังๆมาชักนิ่งหรือว่ายังไง ริ้ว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  อ่าขอ combo หน่อยขอ combo ให้ผมหน่อย ฮึบสวยๆหน่อยเพื่อนโอ้โห อย่านิ่งอย่างนี้นะใจคอไม่ดีเลยนะเพื่อนนะ ฮึบ ต้องลงแล้วต้องลงแล้วเพื่อน ฮึบ ร้อยห้าบาทโอ้โหวายสี่ตัว เอายังไง โดดอีกแล้วครับท่านโดดอีกแล้วครับท่านสวย เบรกเพื่อนประทัดเบรกโอ้โห ขอเป็นตัวแพงๆได้ไหมเนี่ยกล่องอย่างเงี้ย ฮึบ ฮึบโอ้โหเพื่อนถ้ามันเข้าหลายช่องนี่น่าจะเป็นเรื่องแล้วนะมันสองร้อยห้าสิบอ่ะไม่เป็นไร สวย ร้อยห้าสิบห้า โอ้โหมาอีกแล้วครับเงินรางวัลก้อนโตมายังไงมาแบบงงๆมาอีกหนึ่งพันครับสวย สวย อ้าวมาอีกแล้วเพื่อนมาอีกห้าร้อย เดือดถือว่าเดือดเลยนะเพื่อนนะ ถือว่าเดือดเลยนะ ขอไปอีกสักสามสิบหมุนแล้วกันขอไปอีกสามสิบหมุนอ่าจบสามสิบหมุนนี้ผมจะพอแล้วนะ ถือว่า โอเคเลยครับวันนี้ อ่ามีทุนมาประมาณสองหมื่นเจ็ด นึกว่าจะโดดให้อีกนะเพื่อนนะ อันนี้ก็บวกมาประมาณ สองพัน นะเพื่อนบวกมาประมาณ สองพัน แล้วอ่าวันนี้ไม่ขาดทุนแน่นอน ฮึบ ทำท่าทำท่าเลยเพื่อน สวย อ่า อาจจะไม่ได้แตกบ่อยนะเพื่อนแต่ว่าแตกทีนี่ก็ได้คอมโบพันมา สองสาม รอบเลยนะ อ่า ฮึบสิบสามหมุนนี่ขอหน่อยได้ไหม สิบสามหมุนนี่ขอหน่อยได้ไหม โดดให้ผมสักทีหนึ่ง อ่าแจ่ม ฮึบโอ้โหสองร้อยสิบห้าสวยเลยสวยเลย ฮึบ เจ็ดหมุนยังไงเจ็ดหมุนยังไง ฮึบ โอ้โหเรียบร้อยนะตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ขาดทุนนะเพื่อนนะ อ่ามีทุนมาสองหมื่นเจ็ด อันนี้ก็บวกอยู่นะบวกอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะเพื่อนนะอ่ะขอ ยังไงดี แถมไปอีกสิบหมุนนะไป เบ็ดห้าสิบนะลองนะ โอ้โหสองร้อยสวย อ่ะโหสามสิบเอ้าเอาหน่อยเอาหน่อย ฮึบ เอาโดดอีกแล้วเพื่อนโหยดีนะเพื่อนนะที่แถมอีกสิบหมุน ทำไมเสียดายแย่เลยนะฮึบ ขอหนักๆหน่อยเพื่อนโอ้โหสวยนี่ถ้าเบรกสามตัวนะเพื่อนนะถ้าเบรกสามตัวสวยเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับเพื่อนๆปิดจ็อบได้สวยเลยครับ รางวัลเมกะนะเพื่อนสุดยอด super mega ครับ จบที่ สี่พันห้าร้อย ครับเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยครับวันนี้ อ่า กำไรเราประมาณ ห้าพัน กว่าเลยนะเพื่อน กำไรประมาณ ห้าพัน กว่า ฮึบ โจะโจะไป สวยงามหมุนสุดท้าย ฮึบอ่ามีวายเรียบร้อยครับอ่า ถือว่าเดือดเลยนะเพื่อนวันนี้นะมีทุนมา สองหมื่นเจ็ดพัน ก็บวกมาประมาณ ห้าพัน เลยนะเพื่อนนะวันนี้ กับเจ้า Fortune Ox นะอ่าใครชอบใจคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องขุนช้าง ชาแนล ด้วยนะครับและเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ